โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไป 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 ไป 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 ไป
สวัสดีครับ ผมได้รับมอบหมายให้ไปตรวจบริเวณหน้าห้องสมุด ผลปรากฏว่าไม่สะอาดครับ
เฮ้ย ดูดิ มีคนขยันทำเวรอีกแล้ว
ใช่ ใช่
งั้นพวกเราไปช่วยกันทำเด็
ไม่อะ ทำเวรน่าเบื่อจะตาย กินขนมอร่อยกว่ากันตั้งเยอะ
เหรอ
ใช่
เฮ้ยแก แกรู้ป่าวว่าการทำเวรมันเหนื่อยอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะ ก็ไม่ได้ทำอ่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับนักเรียนครับนั่งลงได้ ครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคัดแยกขยะกันนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้ไปแล้วครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ และนำมาพัฒนาโรงเรียนของเรานะครับ
ตอนนี้ทุกคนก็มาพร้อมกันแล้วนะครับ ที่เรียกทุกคนมาในการประชุมในวันนี้ ก็เนื่องจากโรงเรียนของเรามีปัญหาเรื่องขยะ อยากจะให้ทุกคนเสนอแนะวิธีการแก้ปัญหาว่าเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้าง มีใครอยากเสนอวิธีอะไรบ้างครับ
ผมขอเสนอยกเลิกการขายขนมในโรงเรียนได้ไหมครับ
มีใครเห็นด้วยกับข้อเสนอเมื่อสักครู่นี้บ้างไหมครับ มีใครเสนอวิธีการแก้ปัญหาอื่นอีกไหมครับ
ขอเสนอให้มีการคัดแยกขยะให้ความรู้แก่น้องๆ โดยการติดป้ายประชาสัมพันธ์รอบๆโรงเรียนค่ะ
ขอเสนอให้มีการลดใช้ขวดน้ำและให้เปลี่ยนมาใช้แก้วน้ำแทนค่ะ
มีใครเห็นด้วยกับข้อเสนอเมื่อสักครู่นี้ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นถือเป็นมติในที่ประชุมตกลงตามนี้นะครับ ขอให้ทุกคน ช่วยกันเพื่อโรงเรียนของเราจะได้สะอาดขึ้นนะครับ ขอปิดประชุมครับ
นี่แกพวกเราสามคนขอโทษนะ ที่ไม่ช่วยแกทำเวรน่ะ แล้วเราก็ต้องขอโทษด้วยที่วันนั้นผลักแกไปอ่ะ ต่อไปเนี้ยเราจะช่วยพวกแกทำเวรแล้ว
เราสองคนไม่เคยโกรธพวกเธอเลยนะ งั้นต่อไปนี้เรามาช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนกันเนาะ
โอเค นี่พวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่เหรอ
อ๋อ ฉันกำลังจะแยกขวดขายน่ะ อย่างก็เปลี่ยนเป็นเงินได้นะ อีกอย่างเราก็จะเอาไปประดิษฐ์ของใช้ โต๊ะ เก้าอี้อะไรแบบเนี้ย
ก็ดีสิ ถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราช่วยนะ แต่ก่อนอื่นเราไปนั่งพักกินขนมกันก่อนดีกว่า เรามีนี่
งั้นเราไปหาที่นั่งกันก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ
ไปไป